สวัสดีครับ ช่างรินครับ จากเพจรถตัดหญ้ามือสองจันทบุรีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พย หกแปด นะครับ พี่เอกเมื่อเช้านี้ครับ พี่เอกเดินทางมาจาก จังหวัดไหนพี่
จังหวัดตราดครับ
จังหวัดตราดใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเช้าโทรมาหาผมเนาะ
ใช่ครับ
จะขึ้นมาดูรถตัดหญ้า
อ่า
นะฮะ พอขึ้นมาดูปุ๊บ
ก็ถูกใจครับ ก็เอาเลย
เอาเลย
ครับ
ยกขึ้นรถเลยนู่นนะครับคันโน้น
ใช่ใช่ครับ
เป็นยันม่าครับคันนั้นเป็นเครื่องแวนการ์ดสิบแปดแรง พี่ทดลองอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอเค เครื่องติดดี เครื่องแน่นดีนะพี่นะ
ครับ
อันนี้พี่ไปใช้ในพื้นที่ประมาณกี่ไร่พี่
อ่าสิบไร่ครับ
สิบไร่
แต่ว่ามันจะมีเอ่ออยู่สองแปลงก็สิบไร่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ ก็โอเค
อืม
ตีไปยี่สิบไร่ก็ถือว่าเป็นไซส์ขนาดที่เหมาะสมกำลังดีครับ
ครับ
นะฮะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ รถตัดหญ้าก็ทักมาหาผมได้ครับ ที่ช่างรินครับ รถตัดหญ้ามือสองจันทบุรีสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆครับพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ส่งเสริมการขาย
ใช่ครับ แต่ก่อนผมไม่ค่อยได้โปรโมทแล้วคนไม่ค่อยรู้จักไง มันต้อง
ก็ผมดูจาก เฟซบุ๊ก นี่ดูจาก ติ๊กต็อก กันเอง
เออ
นั่งดูกินเหล้าแล้ว
อ๋อ